สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา8คู่เหมือนเคยนะครับแต่ก่อนอื่นครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ VIP ทั้งหมด 3 ตัวที่ผมให้ไปเมื่อวานนะครับก็ทำงานไปทั้งหมด 2 ตัวนะครับก็จะมีทางอันคาราคูต่ำนะครับคู่นี้ก็จบ 1 ลูกก็ได้เฮกันไปครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็น VIP หน้าช่องของเราเลยนะครับที่ผมแจกฟรีให้ก็จะเป็นเฟเนบาเช่ครับสามารถเอาชนะอันเดอร์เลไปได้3-0ครับคู่นี้ก็ได้เฮไปเหมือนกันครับส่วนผลงานชุดของเรานะครับเมื่อวานผมก็ให้ไปทั้งหมด3ชุดนะครับก็เป็นชุดที่ 1 แล้วก็ชุดที่ 3ทำงานไปครับชุดที่ 1 ก็จะมีอัลนาเซอร์สูงอาแจกและก็อัมโปเอลนิโคเซียสูงครับชุดนี้ก็ได้เฮกันไปครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นกาลาตาสรายสูงอยู่ต่อเบติสและก็โมต่ำนะครับชุดนี้ก็ได้เฮไปเหมือนกันครับส่วนผลงานหน้าช่องของเรานะครับคู่ที่เป็นไปตามคาดเลยก็จะมีคู่ของปอโต้กับโรม่านะครับคู่แรกเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเรานะครับผมให้อยู่รองโรม่าไปก็ได้ครึ่งไปครับเพราะว่าจบ 1-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งครับกินเต็มไปครับก็เป็นคู่ของอาแจกกับแซงกิลุสนะครับอาแจกก็ชนะ 2-0 ครับผมให้อยู่รองอาแจกที่ 0.25 ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นทางฝั่งของอาซาอักมากับกาลานะครับคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของอักมาถล่มกาลาไปเลยครับ4-1 คู่นี้ก็ได้เฮกันไปครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นเกนกับเบติสนะครับผมให้ไปทางเบติส 0.5 ครับก็จบ 3-0 เลยครับเบติสสามารถเก็บชัยไปได้ก็ได้เฮไปเหมือนกันครับและคู่สุดท้ายครับโคเปนเฮเกนกับไฮเดนไฮม์ครับผมให้ไปทางรองไฮเดนไฮม์ 0.75 นะครับก็จบ 2-1 ก็เฮกันไปครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลเดี่ยวหรือบอลสเต็ปนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วหรือสามารถแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัวทีเด็ด VIP ที่แจกฟรีให้ทุกคำด้วยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้นะครับคู่แรกครับบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราครับเป็นการพบกันระหว่างไบรตันกับเชลซีครับคู่ที่2เอาบวกกับ RBไลป์ซิกคู่ที่3โบโลญญากับโตริโนคู่ที่4คิโรนากับเกตาเฟ่คู่ที่5ควีนปาร์คเรนเจอร์กับดาร์บี้เคาน์ตี้คู่ที่6โกเอสอีเกิลกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมคู่ที่7มักเตเบิร์กกับโคโรนและคู่สุดท้ายครับมิรันเดสกับเลซิ่งเดอะฟอร์รอลเองครับส่วนคู่ VIP ประจำวันของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่างแบดกับโอแซครับเตะกันเวลา 02:45 และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันครับเป็นการพบกันระหว่างไบรตันกับเชลซีนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะกันเวลา 3:00 ราคาแรกผมให้เชลซีต่อ 0.25 ครับผลงานในลีกของทางฝั่งไบรตันก่อนนะครับก็อยู่อันดับ 10 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แข่งไป 24 นัดชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 6 ยิงได้ 35 เสีย 38 มีอยู่ 34 แต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ 33.3% เท่านั้นครับทางฝั่งของเชลซีก็ยืนอยู่อันดับ 4 ของตารางครับแข่งไป24นัดชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 5 ยิงได้ 47 เสีย 31 มีอยู่ 43 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 50% เลยครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเจอกันมาหมาดๆเลยครับเมื่อวันที่ 9 นี่เองในศึก FA ครับเป็นการเปิดบ้านของไบรตันครับชนะเชลซีไปได้2-1ครับนัดก่อนหน้าเชลซีชนะไบรตัน 4-2 ไบรตันแพ้เชลซี 1-2 เชลซีชนะไบรตัน 3-2 และก็เชลซีชนะไบรตัน 1-0 ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของไบรตันกันบ้างครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดก็ไปแข่งกับเชลซีนะครับในศึก FA ครับชนะมาได้2-1ครับนัดก่อนหน้าก็ไปแพ้ฟอเรสต์ 0-7 แพ้เอเวอร์ตัน 0-1 ชนะแมนยู 3-1 แล้วก็ชนะอิปสวิช 2-0 ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็น 3 นัดที่ชนะเลยครับส่วนทางฝั่งของเชลซีครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้ไบรตันเลยครับ 1-2 นัดก่อนหน้าชนะเวสต์แฮม 2-1 แพ้แมนซิตี้ 1-3 ชนะวูฟ 3-1 และก็เสมอบอร์นมัธ 2-2 ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะวูฟนัดเดียวเลยครับสภาพทีมล่าสุดของไบรตันนะครับของกุนซือฟาเบียนฮูเซเล่นะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีได้ 2-1 ครับในศึก FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไร้เงาลุยส์ดังครับประการหลังตัวหลักครับที่เจ็บจากแมตช์ดังกล่าวครับสมทบกับพวกเจสันสตีลเฟรดี้คาริโอกูอีกอร์ฮูลิโอเจมิลเนอร์โซโลมอนมาร์ตเปอร์วิสเอสตูบินยาและก็แมตต์วิฟเฟอร์ครับเป็นเหล่าบรรดาตัวเจ็บหน้าเดิมครับซึ่งยังไม่หายดีและก็คาดว่าฮูเซเลอร์ครับเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีบาดเฟอร์บูเกน โยเอลเฟอร์มัน ยานพอฟานเฮกเก้ อดัมเวสเตอร์ ดาริกลัมเต แจ็คอิเชลวูด คาร์ลอสบาเลบา ยันกูบามินเต้ จอห์นเจนิโอ รูเตอร์ คารุมิโตมะ และก็เจ้าเปโดครับส่วนทางฝั่งของเชลซีของกุนซือวินเซนโซมาเลสกานะครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับไบรตันไป 1-2 ครับในศึก FA ครับนี่แหละครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไม่มีชื่อของมาร์คกิล โรเมโอลาเวีย โอมารีเคลิแมน เวสลีย์โฟฟาน่ากับเบอร์นัวบาเดชิลครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ลงช่วยทีมไม่ได้แน่นอนเช่นเดียวกับมิไคโลมูดิกครับซึ่งติดโทษแบนยาวอยู่เดิมครับและก็คาดว่ามาเลสกาเตรียมจะทับในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันครับโดยมีฟิลิปยอร์เกนเซน ริสเจม โตซินอาราบิโอโย เลวาโควิล มาคูคูเรยา มอยเซสไคเซโด เอนโซเฟอร์นันเดส โนนี่มาดูเอเก้ โคมปาเมอร์ เจดอนซานโช และก็คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับมีส่งที่จะย้ำแค้นหรืออย่างน้อยๆก็ไม่แพ้ในรังเหย้าของตัวเองครับเพราะล่าสุดในศึก FA ครับก็เพิ่งเปิดรังเชือดมา 2-1 ครับแม้จะเป็นเพียงบอลถ้วยแต่พวกเขาก็จัดเต็มขุมกำลังตัวหลักเหมือนกันครับซัดในพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าทีมเยือนอย่างเชลซีก็กดดันก่อนบูแน่นอนครับเนื่องจากสถิติในฐานะทีมเยือนตลอดหลายนัดที่ผ่านมาทุกๆรายการค่อนข้างแย่ครับและไม่ชนะใครต่อเนื่องมา 5 หนซ้อนแล้วครับซึ่งหากต้องบุกเยือน Amex Stadium ครับติดต่อกันเป็นหนที่ 2 ในเวลาเพียงไม่นานบอกได้เลยว่าภาพจำอย่างชัดเจนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เสมอกันที่1-1 ดีกว่าครับให้อยู่รองไบรตันที่ 0.25 ครับ มาถึงคู่ที่ 2 ของเรานะครับ มาในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบ้างครับ เป็นการพบกันระหว่างเอาบวกกับแอร์แบร์ไลซิกครับเตะกันเวลาตี 2:30ราคาแรกเปิดให้ไลซิกต่อ 0.25 ครับ ผลงานในลีกของทางฝั่งเอาบวกก่อนนะครับ ก็อยู่อันดับ 12 ของตาราง แข่งไป 21 นัด ชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิงได้ 24 เสีย 35 ครับ มีอยู่ 27 แต้ม ค่า win rate ก็อยู่ที่ 33.3%เลยครับ ส่วนทางฝั่งของไลซิกครับ ก็อยู่อันดับ 4 ของตารางครับ แข่งไป 21 นัดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 5 ครับ ยิงได้ 36 เสีย 29 มีอยู่ 36 แต้ม ค่า win rate ก็อยู่ที่ 47.6%ครับ head to head 5นัดหลังสุดของหนึ่งคู่ครับ นัดล่าสุดก็เป็นไลซิกเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกได้ 4-0 ครับ นัดก่อนหน้าก็เสมอกัน 2-2 ไลซิกชนะเอาบวก 3-0 ไลซิกชนะเอาบวก 3-2 และก็เสมอกัน 3-3 ครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเอาบวกครับ ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับ นัดล่าสุดก็ไปเสมอไมนซ์ครับ 0-0 นัดก่อนหน้าแพ้สตุตการ์ด 0-1 เสมอซังพาวลี 1-1 ชนะไฮเดนไฮม์ 2-1 แล้วก็ชนะเบเมน 2-0 ครับ นัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัด 2 นัดที่เสมอกับ 2 นัดที่ชนะเลยครับ นัดที่แพ้สตุตการ์ดไม่เข้านัดเดียวเลยนะใน5นัดล่าสุดนี้ครับ ส่วนทางฝั่งไลซิกครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับ เหมือนกันเลยครับ นัดล่าสุดชนะซังพาวลี 2-0 นัดก่อนหน้าเสมอยูเนียนเบอร์ลิน 0-0 แพ้สตวมกวาด 0-1 เสมอเลเวอร์ 2-2 แล้วก็ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนครับ 2-1 นัดที่เข้าวินได้จะเป็นนัดที่ชนะซังพาวลีลิสบอนและก็เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นนั่นเองครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของเอาบวกอยู่ในช่วงที่ต้องเค้นฟอร์มเก่งนะครับสำหรับลูกทีมของเยสโทรูปครับโดยการไม่ชนะใครเลยมา 3 นัดท้ายที่ลงเตะแถมล่าสุดมีข่าวร้ายอีกครับเพราะคริสเตียนยาคิดครับกองกลางคนสำคัญดันเจ็บเท้าเพิ่มครับเข้ามาและต้องรอลุ้นเช็คความฟิตครับซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่ไหวจริงๆคาดว่าอาร์นี่ไมเออร์ครับลงทำหน้าที่แทนแต่อย่างนั้นครับพอมีข่าวดีให้ชื่นใจกันบ้างครับเพราะจะกลับมาได้ตัวดิมิทริสจานูลิสครับวิงแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครั้งครับด้านเกมรุกเตรียมกลับมาใส่ชื่อของเอลวิสเล็กเบคายครับกลับมาผนึกกำลังร่วมกับอเล็กซิสโคสมอริสครับเพื่อส่งไม้ต่อให้กับซามูเอลเอนเซเดครับรับจบหน้าที่จบสกอร์ตามหน้าเป้าเลยครับส่วนทางฝั่งของไลซิกครับคงจะเรียกว่าความมั่นใจกลับมาได้เยอะพอสมควรครับหลังจากที่นัดล่าสุดกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งในรอบ 4 เกมด้วยกันครับแต่ชัยชนะดังกล่าวก็ต้องเสวยการติดโทษแบนของวิลลี่ออบานครับกองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนโดยตรงแล้วก็โดนไล่ตะเพิดออกจากสนามครับทำให้แมตช์นี้มาโกโรเซ่บอสใหญ่ครับจะเลือกใช้งานปีเตอร์กูลาซี่นิโคลัสไซวาลลูคัสโคมเตอร์มันกาเซโลลูเกบารีเดนบากูอามาดูไฮดาร่าเควินคัมเพนดาวิดรอมชาวิซิมอนเบนจามินเซสโกและก็ลุยส์โอเบนได้ครับก็ขอสรุปเป็นครับคู่นี้เอาบวกครับไม่ชนะใครเลยมาตลอด 3 เกมหลังสุดก็จริงครับแต่ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าถ้านับแค่ในลีกอย่างเดียวไม่แพ้ใครมา 5 นัดซ้อนเข้าไปแล้วครับจึงมองว่าการออกไปเยือนในวันนี้พร้อมสู้แบบเต็มสูบครับเช่นเคยแม้ว่าไลซิกครับผู้มาเยือนเองจะกลับมาคว้าชัยได้ในนัดล่าสุดก็ตามครับแต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นก็ถือว่าดูไม่จืดเลยครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้าน 5 นัดท้ายไม่ชนะใครเลยครับมองดูแล้วเกมวันนี้ก็ไม่มีคำว่าง่ายเหมือนเคยครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันเสมอที่ 1-1 ครับให้อยู่รองเอาบวกที่ 0.25 ครับ คู่ที่3ครับก็มาในศึกกันโชซิราอิตาลีกันบ้างนะครับเป็นการพบกันระหว่างโบโลญญากับโตริโนครับเตะกันเวลา 2:45 ราคาแรกเปิดให้โบโลญญาต่อ 0.75 ครับผลงานในลีกของทางฝั่งโบโลญญาก่อนนะครับก็อยู่อันดับ 8 ของตารางแข่งไป 23 นัดชนะ 9 เสมอ 11 ครับแพ้แค่ 3 ยิงได้ 35 เสีย 27 มี 38 แต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ 39.1% ครับส่วนโตริโน่ครับอยู่อันดับ 11 ครับไม่ได้ห่างกันมากมายเท่าไหร่แข่งไป 24 นัดครับชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 8 ครับยิงได้ 25 เสีย 28 มี 28 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 25% ครับ head to head 5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เป็นโตริโน่เปิดบ้านแพ้โบโลญญาไป 0-2 ครับนัดก่อนหน้าเสมอ 0-0 โบโลญญาชนะ 2-0 โตริโน่ชนะ 1-0 และก็โบโลญญาชนะโตริโน่ 2-1 ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของโบโลญญาครับชนะ 2 เสมอ 3 ครับนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับเลเช่ครับ 0-0 นัดก่อนหน้าชนะอตาลันตาได้ 1-0 และต่อมาก็ชนะโคโม 2-0 เสมอลิสบอน 1-1 และก็เสมอเอมโปลี 1-1 ครับไม่แพ้ใครเลยนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะอตาลันตาโคโมและก็เสมอกับลิสบอนนั่นเองครับส่วนทางฝั่งของโตริโน่ครับก็ชนะ 1 เสมอ 4 ครับไม่แพ้ใครเหมือนกันนัดล่าสุดไปเสมอเจโน 1-1 เสมออตาลันตา 1-1 ในนัดก่อนหน้าชนะเกยาลี 2-0 เสมอฟิออร์ 1-1 และก็เสมอยูเว่ 1-1 ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะไม่นับนัดล่าสุดที่เสมอกับเจนัวครับที่เหลือเข้าได้หมดเลยนะครับ5นัดหลังสุดสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของเจ้าถิ่นโบโลญญาครับของเทรนเนอร์วินเซนโซอิตาเลียโนครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้จะมีตัวเจ็บแค่น้ำเดิมครับและยังต้องรอเช็คฟิตของโรเลนโซเดลซิเวสตี้ครับแบ็คขวาตัวเก๋าก่อนอีกหนึ่งรายครับแต่ข่าวดีคือจะได้ริคาโดออสโซเลนีครับหายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งแล้วครับและมีโอกาสเปลี่ยนเป็นสำรองของเกมนี้ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางโจวานนี่ฟิบเบียนครับคอยปั้นเกมร่วมกับดานเอนดอยและก็เบนจามินโดมิงเกสครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างซานดิเอโกคาสโตครับลงบู๊ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโตริโนครับภายใต้การนำทีมของกุนซือเปาโรวานโนรีครับพวกเขาไม่แพ้คู่แข่งมา 7 นัดติดต่อกันแล้วครับแต่อย่างไรก็ตาม 7 นัดนั้นดันเสมอคู่แข่งไปถึง 6 เกมเลยด้วยส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ก็จะขาดซามูเอลริชชี่ครับกองกลางที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบพอดีครับขณะที่ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมครับและยังมีรอเช็คฟิตอีวานอิลิสครับกับอาเดียงดามาเซ่ครับก่อนเกมอีก2รายด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาบบ 4-2-3-1 เหมือนกันครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะใช้เลนติโน ราซาโล นิโคราลาวาซิตและก็ยานคาราโมครับคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันซัมซุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างเชอดัมครับลงล่าตะกอในเกมนี้ก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นโบโลญญาครับผลงานในบ้านของเขาถือว่าทำได้ดีครับเพราะว่า5เกมหลังสุดเก็บชัยไปถึง3นัดขณะที่ทีมเยือนอย่างโตริโน่ครับผลงานนอกบ้าน5เกมหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่ติดเสมอไปถึง4นัดทีเดียวและผมมองว่าทั้ง2ทีมต่างก็มีผลงานที่ใกล้เคียงกันครับแต่ทางฝั่งของโตริโน่มักจะติดเสมอส่วนใหญ่ครับอาจจะเป็นด้วยระบบการเล่นของพวกเขาทำให้มีผลการแข่งขันแบบนี้ครับเกมนี้บุกมาเยือนเชื่อว่าพวกเขาจะวางแท็กติกเน้นรับครับและรอสวนกลับแน่นอนมั่นใจว่าน่าจะสู้กันอย่างสูสีครับและมองว่าอยู่รองโตริโน่น่าจะดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่1-1ครับให้อยู่รองโตริโน่ที่ 0.75 ครับ คู่ที่ 4 ของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างคิโรนากับเกตาเฟ่นะครับในศึกลาลีกาสเปนเตะกันเวลาตี 3ครับราคาแรกเปิดมาให้คิโรนาต่อ 0.5 ครับผลงานในลีกของทางฝั่งคิโรนาก่อนนะครับก็อยู่อันดับ 8 ของตารางครับแข่งไป 23 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 10 ครับยิงได้ 31 เสีย 33 อยู่ 31 แต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ 39.1% ครับส่วนเกตาเฟ่ครับไม่ได้ห่างกันมากครับอยู่อันดับ 14 ของตารางแข่งไป 23 นัดชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 8 ครับยิงได้ 18 เสีย 17 มีอยู่ 27 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 26.1% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เป็นเกตาเฟ่ครับเปิดบ้านแพ้คิโรนาไป 0-1 ครับนัดก่อนหน้าเกตาเฟ่ชนะคิโรนา 1-0 คิโรนาชนะเกตาเฟ่ 3-0 เกตาเฟ่ชนะคิโรนา 3-2 แล้วก็คิโรนาชนะเกตาเฟ่ 3-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคิโรนาครับชนะ 1 แพ้ไปถึง 4 ครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้บิลบามาครับ 0-3 นัดก่อนหน้าชนะลาสพามัส 2-1 แพ้ราโย 1-2 แพ้เอซีมิลาน 0-1 แล้วก็แพ้เซบีย่า 1-2 ครับไม่มีนัดไหนนี้เข้าวินได้เลยนะครับ5นัดหลังสุดของทางฝั่งคิโรนาส่วน 5 นัดหลังสุดของเกตาเฟ่มั่งครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดชนะดิปอร์ติโบอาราเบสครับ 1-0 นัดก่อนหน้าแพ้อัลมาดริด 0-5 เสมอเซบีย่า 0-0 ชนะโซซิดัด 3-0 แล้วก็เสมอบาซ่า 1-1 ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะครับรวมไปถึงนัดที่สามารถกับเสมอบาซ่าได้ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของคิโรนาจะขาดผู้เล่นอย่างโบยานมิออฟสกี้ครับกับอานาลดันจูมาครับกองหน้าที่มีการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับตัวหลักที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อมครับ11ตัวแรกตามระบบ 4-2-3-1 ครับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอาเบลลุยครับด้านหลังก็เป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกวิกเตอร์ซีแคนคอฟและก็ไบอันกิลครับเป็นตัวทำเกมคู่มิดฟิลด์รับนักเตะอย่างดาลิบินครับแล้วก็อานาลมาติเนสลุ้นสอดแทรกอยู่ใน11ตัวแรกครับแต่อเลคันโดฟานเซสกับควนเป้น่าจะรักษาตำแหน่งไว้ได้ครับทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับทีมเยือนไม่น่าจะมีหลุยมิยาครับกองกลางที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับยังไงก็ตามครับที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อมตามระบบ 4-4-2 ครับกองหน้าคู่น่าจะเป็นบอค่ามายูเราครับแล้วก็อูเซ่แดนกลางก็เป็นรามอนเดรัสดาโกนองเซเน่กับมาโรอารัมบารีครับรวมไปถึงโกบาโกเมสครับเป็นตัวทำเกมก็ขอสรุปนะครับคู่นี้คิโรนาครับฤดูกาลที่แล้วทำได้อย่างน่าทึ่งครับที่พวกเขาจบอันดับ 3 ได้ครับแต่มาปีนี้ผลงานก็ drop มาพอสมควรครับพวกเขามีคะแนนตามอันดับ 3 อย่างบาซ่าไปถึง 17 คะแนนเลยครับอันดับ 6 นี้ก็น่ายังพอเป็นไปได้อยู่ครับตอนนี้คิโรนาก็ตามรายโยอยู่ 4 คะแนนครับอย่างไรก็ตามครับ 4 เกมหลังสุดคิโรนาก็แพ้ไปถึง 3 นัดรวดครับรวมนั้นล่าสุดที่ออกไปแพ้บิลเบาด้วยครับ 0-3 ทางฝั่งของเกตาเฟ่บ้างครับเกตาเฟ่ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา 5 เกมส่งให้อันดับตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 14 ครับเหนือคะแนนโซนตกชั้น 5 คะแนนและตามทีมอันดับ 7 อย่างโซซิดัดแค่ 5 คะแนนเท่านั้นครับเกมล่าสุดเกตาเฟ่ของโคเซ่บอร์ดาเลสครับบุกไปเอาชนะอาราเบสได้ 1-0 ครับในส่วนเกมรับก็ทำได้อย่างแข็งแกร่งครับนัดนี้น่าจะสู้อย่างสนุกครับกิโรนาได้เปรียบที่เล่นในฐานะเจ้าถิ่นครับอย่างไรก็ตามครับทีมเยือนก็กำลังเข้าฟอร์มในส่วนของเกมรับก็เล่นได้อย่างมีวินัยครับน่าจะได้คะแนนกลับมาครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เสมอที่ 0-0 ครับให้อยู่รองเกตาเฟ่ที่ 0.5 ครับ มาถึงคู่ที่ 5 ของเราแล้วนะครับ เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เป็นการพบกันระหว่างควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับ หรือ QPR ครับ พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ เตะกันเวลาตี 3ราคาแรกเปิดให้ QPR ต่อ 0.25 ครับ ผลงานในลีกของทางฝั่งควีนพาร์คก่อนนะครับ ก็อยู่อันดับ 13 ของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ แข่งไป 32 นัดชนะ 10 เสมอ 11 แพ้ 11 ครับ ยิงได้ 35 เสีย 41 มีอยู่ 41 แต้มครับ ค่า win rate ก็อยู่ที่ 31.3% ครับ ส่วนทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้ครับอยู่อันดับ 21 ของตารางเลยครับ เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆเลยครับ แข่งไป 32 นัดครับ ชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 17 ครับ ยิงได้ 33 เสีย 42 มีอยู่ 29 แต้มเท่านั้น ค่า win rate ก็อยู่ที่ 21.9%ครับ Head to head 5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ นัดล่าสุดก็เป็นดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ เปิดบ้านเอาชนะ QPR ได้ 2-0 นัดก่อนหน้า QPR ก็ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ 1-0 ดาร์บี้แพ้ QPR 1-2 QPR แพ้ดาร์บี้ 0-1 และก็ดาร์บี้แพ้ QPR 0-1 ครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ QPR ครับ ชนะ 2 แพ้ 3 ครับ นัดล่าสุดไปแพ้โคเวนที่ 0-1 ครับ นัดก่อนหน้าชนะแบล็กเบิร์นได้ 2-1 แพ้มิลวอล 1-0 แพ้เชฟฟิลด์ 0-2 แล้วก็ชนะฮัลซิตี้ 2-1 ครับ นัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะเลยครับ ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ5นัดหลังสุดนี้ก็ไม่ชนะใครเลยครับ เพราะว่าแพ้ไปถึง 3 เสมอแค่ 2 นัดล่าสุดก็เสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับ 0-0 นัดก่อนหน้าเสมอนอริช 1-1 แพ้เชฟยูครับ 0-1 แพ้คาร์ดิฟ 1-2 และแพ้ซันเดอร์แลนด์ 0-1 ครับ นัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับนอริชนัดเดียวเลยครับ สภาพทีมล่าสุดของควีนพาร์คนะครับของกุนซือมาดี้ซีฟูเอนเตสนะครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับโคเวนที่ไป 0-1 ครับในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนความพร้อมของทีมก่อนลงสนามครับจะไม่มีชื่อของคาราโมโกเดมเบเล่ซานเซล่าลูคัสแอนเดอร์เซนเจคเรียมกับฮาวิเวลครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดียงค้างซ็อกซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดครับคาดว่าซีฟูเอนเตสครับเตรียมวางหมากระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีมิเกลเฟย์ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าแล้วก็ใช้คิวแดนมอร์แกนครับรับจ็อก playmaker คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับดาร์บี้มั้งครับของกุนซือแมทธิวแฮมชอว์ครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้าจืดกับออกฟอร์ดไป 0-0 ในลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไร้เงาตาชวนบาวครับคอรี่แบ็กเกตเทเลอร์เคอร์ซิสเนลสันและก็เคนวิลสันครับเป็น4แข้งเดียงที่ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนขณะที่แฮมชอว์ครับเตรียมจัดทัพในระบบ 3-5-2 ครับโดยมีลาสยอร์เกนซาเวเซนกับเจอรี่เยตครับผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในเดือนหน้าแล้วก็ใช้ดาวิดโอซอครับปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสูตรครับก็ขอสรุปเป็นครับคู่นี้บอกได้เลยว่าทีมเยือนอย่างดาร์บี้ครับที่กำลังหนีตายและกำลังต้องการปลดล็อกความมั่นใจน่าจะบุกไปยื้อ play safe หวังแชร์คะแนนกลับออกไปอย่างแน่นอนครับจริงอยู่ที่ตลอด9เกมลีกที่ผ่านมาจะไร้ชัยมาครองโดยสิ้นเชิงครับแต่ว่า2นัดท้ายในลีกก็จบเจ้ารวดและสู้ได้ดีครับและพยายามสร้างความอึดอัดให้กับคู่แข่งได้เหมือนกันฉะนั้นโจทย์ที่จะต้องบุกไปยื้อสุดใจซื้อเกมรับก็คงไม่ยากเกินสำหรับพวกเขาครับนั่นเพราะเจ้าบ้านอย่าง QPR ครับช่วงนี้ก็ไม่อยู่ในจุดที่ฝากความหวังอะไรได้เลยครับแถมผลงาน4เกมลีกท้ายก็พ่ายไปถึง3ครั้งอีกด้วยครับแถมโดนยิงไปถึง6เม็ดแม้จะได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเองสุดถนัดและค่อนข้างมั่นใจทว่าบอกได้เลยว่างานนี้ไม่แน่ครับที่จะเก็บ3คะแนนได้เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลือกเสมอที่ 1-1 ให้อยู่รองดาร์บี้ดีกว่าครับที่ 0.25 มาถึงคู่ที่ 6 ของเรานะครับ3คู่ท้ายนี้เราก็จะไปกันแบบไวๆเหมือนเดิมนะครับเป็นการพบกันระหว่าง Go Ahead Eagles พบกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับในศึกพรีเมียร์ดัตช์นะครับเตะกันเวลาตี 2ราคาแรกเปิดให้ Go Ahead Eagles ต่อ 0.5 ครับผลงานในลีกของทางฝั่ง Go Ahead Eagles ก่อนนะครับอยู่อันดับ 7 ของตารางส่วนสปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับอยู่อันดับ 16 ของตารางลีกฮอลแลนด์นั่นเองครับนัดล่าสุดที่คู่นี้เคยเจอกันก็เสมอกันไป1-1นะครับส่วนนัดล่าสุดที่โกเฮดลงเตะก็จะไปแพ้เฮโรเคนอันเมโลครับ2-4นัดล่าสุดของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมก็ไปแพ้เฟนูดมา 0-3 ครับตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงก็จะมีโอลิเวอร์อันมันยาคอบเบอุมมาทิสซูเล่ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างสปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับก็จะมีมิเซลฟานเบอร์เกนคริสเตียนฮาริสันและก็ชุนสุเกะมิโตะครับก็ขอสรุปเป็นครับคู่นี้เจ้าถิ่นโกเฮดอีเกิลครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งครับ5เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครครับและสามารถคว้าชัยไปถึง4นัดเลยทีเดียวขณะที่ทีมเยือนอย่างสปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับผลงานนอกบ้านก็ขาดความสม่ำเสมอครับ5เกมหลังสุดคว้าชัยด้วยเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นและผมมองว่าโกเฮดอีเกิลครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านผลงานในบ้านของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมแบบสุดๆครับเกมนี้พวกเขาเจอกับทีมที่มีสถิติการเล่นนอกบ้านที่อย่างย่ำแย่อย่างรอตเตอร์ดัมนะครับทำให้มั่นใจว่าโกเฮดครับจะเปิดรังรอเชือดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้โกเฮดชนะไปสกอร์2-1ครับให้อยู่ต่อโกเฮดอีเกิลที่ 0.5 ครับ คู่ที่ 7 ครับมาในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 กันบ้างครับเป็นการพบกันระหว่างมักเดบวกกับโคโลนครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งราคาแรกเปิดไปทั้งคู่เสมอกันครับผลงานในลีกของทางฝั่งมักเตบวกก่อนนะครับก็อยู่อันดับ 4 ของตารางครับส่วนโคโลนอยู่อันดับ 1 หลังจากฝูงของบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 เลยครับ Head to Head นัดล่าสุดที่คู่นี้เคยพบกันนะครับก็เป็นทางฝั่งของโคโลนเปิดบ้านแพ้มักเตบวกไปครับ1-2 ส่วนนัดล่าสุดที่มักเตบวกลงเตะก็ไปแพ้เนิร์นแบกมา 3-4 ครับนัดล่าสุดของโคโลนก็ชนะชาวเก้ 1-0 ครับตัวหลักครับคาดว่าจะลงของมักเตบวกก็จะมีมาร์ตินคาสครับส่วนตัวหลักของโคโลนครับก็จะมีดาเมนดาวกับลินตันไมน่าครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้สนุกแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เนื่องจากเป็นการพบกันของ2ทีมที่อยู่ในโซนหัวตารางครับและนัดนี้อาจจะมีถึงผลการเปลี่ยนแปลงของทีมจ่าฝูงเลยทีเดียวครับโดยขอเริ่มทางฝั่งโคโลนก่อนนะครับผู้มาเยือนจำเป็นต้องเน้นสุดๆครับกับการเก็บ3แต้มเพื่อของตำแหน่งจ่าฝูงในลีกต่อไปครับส่งผลให้ทีมเยือนในวันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแม็กครับขณะที่มักเตบวกครับเจ้าบ้านเองก็ว่าตามตรงแล้วยังอยากลุ้นแชมป์อยู่ครับเกมนี้จำเป็นต้องผ่านด่านทีมจ่าฝูงให้ได้ครับแต่กลายเป็นว่าจุดอ่อนของพวกเขาดันเป็นการลงเล่นต่อหน้าแฟนๆซะอย่างนั้นครับเนื่องจากในซีซั่นนี้ลงเตะไปทั้งหมด10นัดครับไม่เคยสะกดคำว่าชนะได้เลยแถมวันนี้คู่แข่งยังเป็นถึงจ่าฝูงของลีกด้วยมองดูแล้วอาจจะมีแพ้ได้เลยทีเดียวละครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้โคโลนชนะด้วยสกอร์3-2ครับให้วางโคโลนไว้ที่เลทเสมอ และคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นศึกเซกุนดาสเปนนะครับเป็นการพบกันระหว่างมิลันเดสกับลาซิงเดอะเฟอร์รอนั่นเองครับเตะกันเวลาตี 2:30ราคาแรกเปิดให้มิลันเดสต่อ 0.75 ครับผลงานในลีกของทางฝั่งมิลันเดสครับก็อยู่อันดับ 4 ของตารางครับส่วน Racing the Ferrol ก็อยู่อันดับ 20 เลยครับเรียกได้ว่าห่างกันแบบสุดๆเลยครับหัวตารางกับท้ายตารางนั่นเองนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันก็เสมอกันไป 0-0 ครับนัดล่าสุดของมิลานเดสที่ลงเตะก็ไปเสมอกรานาดา 0-0 ครับนัดล่าสุดของ Racing the Ferrol ก็ไปแพ้กัสเตยอนครับ 1-3 ก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นมิลานเดสครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งมากๆครับเพราะไม่แพ้คู่แข่งมา8นัดติดต่อกันแล้วครับขณะที่ทีมเยือนอย่าง Racing the Ferrol ครับผลงานนอกบ้านของพวกเขาก็ขาดความสม่ำเสมอครับ5เกมหลังสุดก็เก็บชัยไปได้แค่2นัดเท่านั้นครับนอกจากจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแล้วครับผลงานในรังของพวกเขาก็ถือว่าโหดมากๆด้วยครับเกมรุกก็เฉียบคมโดยเฉพาะวาคินปานิเซลลี่นะครับที่อันตรายสุดๆครับดังนั้นเกมวันนี้ขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อน่าจะดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้มิลันเดสชนะไปสกอร์3-1ครับให้อยู่ต่อมิลันเดสที่ 0.75 เองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ VIP ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างแบดกับโอแซครับเตะกันเวลา 02:45 เองครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางทีเด็ดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลเดี่ยวหรือบอลสเต็ปนะครับสามารถที่กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วหรือสามารถแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่เด็ด VIP แจกฟรีให้ทุกคำเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับส่วนสนุกของวันนี้ครับคู่แรกไบรตันพบเชลซีผมให้เสมอกัน 1-1 ให้อยู่รองไบรตันที่ 0.25 คู่ที่2ครับเอาบวกกับแอร์แบร์ไลซิกผมให้เสมอกัน 1-1 ให้อยู่รองเอาบวกที่ 0.25 คู่ที่3ครับโบโลญญากับโตริโนผมให้เสมอกัน 1-1 ให้อยู่รองโตริโนที่ 0.25 คู่ที่4ครับคิโรนากับเกตาเฟ่ผมให้เสมอกัน 0-0 ให้อยู่รองเกตาเฟ่ที่ 0.5 คู่ที่5ครับควีนปาร์คเรนเจอร์กับดาร์บี้เคาน์ตี้ผมให้เสมอกัน 1-1 ให้อยู่รองดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ 0.25 คู่ที่6ครับโกเฮดอีเกิลกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมผมให้โกเฮดอีเกิลชนะ 2-1 ให้อยู่ต่อโกเฮดที่ 0.5 คู่ที่7มักเตเบิร์กกับโคโรนนะครับผมให้โคโรนชนะ 3-2 ให้อยู่ต่อโคโรนที่เลเสมอและคู่สุดท้ายครับมิรันเดสพบลาซิงเดอะฟอร์รอลนะครับผมให้มิรันเดสชนะ 3-1 ให้อยู่ต่อมิรันเดสที่ 0.75 เองครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นช่วงค่ำผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีนะครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ